ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงพร้อมวิธีการเล่นของท่านมหาเทพ Wukong ใน patch ปัจจุบันนะครับซึ่งก่อนเข้าไปดูผมขอนิดนึงนะครับใครที่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเนี่ยฝากกดให้กันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูผมมานานแสนนานหรือไม่กดให้กันนะครับใจร้ายใจดำมากๆเลยนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสักกระดิ่งกุ๊กกิ๊งกุ๊กกิ๊งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับโอเคอย่างแรกเลยนะครับมาเข้าเรื่องกันมาดูในส่วนของไอเทมกันก่อนนะครับไอเทม Wukong นะครับผมต้องอธิบายแบบนี้ว่ามันจะค่อนข้างแปลกกับฮีโร่ตัวอื่นนะครับอย่างแรกเลยเราจะออกเป็นดาบฟาร์มโง่ๆครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมจะไม่ขึ้นเป็นดาบโซลิเวอร์นะเพราะผมมองว่าโซลิเวอร์ไม่คุ้มเลยถ้าออกตอนต้นเกมเปลืองตังค์โคตรๆนะครับผมจะออกดาบฟาร์มเล็กแล้วออก glove 2อันครับคือเซตที่ผมเคยสอนผมออก glove 4เลยแต่อันเนี้ยเราจะให้แบบเกิดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เล่นง่ายขึ้นนะครับคือผมถือคติว่าสายนี้นะถ้าเขาจะคิออก2ชิ้นเขาก็คลินะครับผมจะออกเป็นดาบฟาร์มนะครับถุงมือคี2ชิ้นนะครับก็จะไม่ค่อยแพงหลังจากนั้นครับคือถ้าเกมเรานำปุ๊บนะครับถ้าเกมนำนะเรามาออกเป็นดาบฟาร์มเล็กนะครับเร่งให้เราได้ EXP จากมอนมากขึ้นหลังจากนั้นครับให้ขึ้นไปเป็นดาบคีเลยแต่ถ้าในระยะเวลานั้นที่เราเล่นอยู่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบเราจะฆ่าได้อยู่แล้วไม่วิ่งฆ่าไม่ได้สักทีทำยังไงดีนะครับก็ให้ออกรองเท้ามาก่อนหน้าเซตจะเป็นประมาณนี้นะตอนแรกดาบฟาร์มนะครับถุงมือคิถุงมือคิแล้วมาขึ้นเป็นดาบฟาร์มเล็กนะครับแล้วก็จะขึ้นเป็นดาบคิเลยก็ได้หรือว่ารองเท้าแล้วดาบคิก็ได้นะครับเซตจะเป็นประมาณนี้หลังจากที่เราออกได้นะครับหลังจากที่เราได้เซต3อันนี้มาแล้วนะครับหลังจากได้3อันนี้มาแล้วนะครับเราก็จะขึ้นต่อครับจะขึ้นต่อเป็นรองเท้านะครับรองเท้าเสร็จปุ๊บเราจะขึ้น Slick Sting นะครับ พอ Slick Sting เสร็จปุ๊บนะครับพอ Slick Sting เสร็จปุ๊บนะครับเราจะขึ้นเป็น damage เลยครับเราจะไม่เล่นสายคี 100% แล้วนะครับเราขึ้นเป็น Broken Spear หรือว่ามุรามาสะก็แล้วแต่เกมถ้าเกมนำเป็น Broken Spear ได้เลยถ้าเกมตามเป็นมุรามาสะนะครับหลังจากนั้นครับหลังจากออก Broken Spear เสร็จปุ๊บให้ออกเป็น Fairy Tooth ครับประมาณนี้เซตประมาณนี้แล้วก็ส่วนไอเทมดาบฟาร์มจะซื้อตอนไหนก็ได้ที่เราคิดว่าเลือดเราน้อยแล้วเราอยากได้ดูดเลือดนะครับสำหรับไอเทมดาบฟาร์มใหญ่นะจะซื้อตอนไหนก็ได้จะซื้อตอนที่แบบมี Slick Sting แล้วก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อแบบตอนที่มีรองเท้าเราก็ได้พอมีรองเท้าปุ๊บซื้อเลยนะครับหรือว่ามี Slick Sting แล้วซื้อเลยอันนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับหรือว่าจะไม่ออกดาบฟาร์มใหญ่จนสุดท้ายค่อยมาออกอันสุดท้ายก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเซตไอเทมทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมมาเรียงให้แบบสวยๆก่อนเซตไอเทมทั้งหมดจะเป็นประมาณนี้ครับผมซึ่งถ้า late game มากๆสามารถขายรองเท้า ตีเร็วเป็นรองเท้าวิ่งเร็ว หรือไม่ก็ขายรองเท้าทิ้งไปออกเป็นเกาะเกิดเลยก็ได้นะครับสำหรับเซตไอเทมอาจจะงงๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมน่าจะหายกังวล จะบอกว่าไปดูในเกมน่าจะไม่เข้าใจนี่หนักเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับต่อมาครับผมมาดูในส่วนของ rune กันบ้างนะสำหรับ rune เนี่ยผมจะเล่นเป็น rune Rampage นะครับ Rampage Spirit Dragon Claw นะครับจะเป็นสายคินะครับจะเป็นสายความแรงคิคือ Rampage เนี่ยก็เพิ่มความแรงคินะครับสปิริตก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็ Dragon Claw เพิ่มเจาะเกราะนะครับหลายคนก็ถามว่าทำไมไม่เล่น rune Thorn ล่ะพี่ rune Thorn เนี่ยนะครับบวกอัตราคิด้วย ก็ย้ำอีกรอบว่าผมเล่นสายนี้คือผมถือคติว่าถ้าเขาจะคลิอยู่เฉยๆเขาก็คลินะครับไม่จำเป็นต้องคลิ100เปอร์ก็ได้คลิ 77%เซตนี้ที่ผมเล่น rune ไอเทมพลังแฝงรวมทั้งหมดแล้ว 77%แน่นอนนะครับโอเค ต่อมานะครับอันนี้ก็คือสำหรับไอเทมของเรานะผมจะไม่ใส่เป็น rune rate อะไรเลยนะครับมาดูในส่วนของ พลังแฝงกันบ้างอันสุดท้ายนะครับพลังแฝงเซตนี้ผมจะเล่นเป็น Devil Awakening นะครับเร่ง damage แบบสุดๆเลยนะครับแบบไม่ค่อยกลัวตายนะครับก็จะเล่นเป็นอันนี้นะครับพุ่งนะครับเป็น Shadow Blade พุ่ง damage นะครับ Deadly Claw เร่ง damage แล้วก็ Devil Awakening นะครับเอาไว้ใช้สกิล1สกิล2ปุ๊บกด ulti สกิล1สกิล2รี cooldown นิดนึงนะครับแล้วก็เพิ่มความถึกให้กับ Wukong ในวง fight ด้วยก็ค่อนข้างที่จะ very good เลยนะครับต่อมาก็เป็น Act of Sacrifice ครับเพิ่ม damage ตอน late game ได้ตบหนักๆแรงๆนะครับแล้วก็ Blessing ครับผมถ้าออก Blessing เนี่ยถ้าเราออกของคิเยอะเนี่ยมันยิ่งเพิ่มอัตราการคิให้เราเยอะนะเพราะงั้นออก Blessing มาเลยนะครับคุ้มมากๆครับในส่วนของพลังแฝงอันนี้นะ very good ครับประมาณนี้นะครับในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงของ Wukong นะครับส่วนวิธีการเล่นการทำ combo การเข้า fight อะไรต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับก็สำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมของท่านมหาเทพลิงใน patch ปัจจุบันนะครับตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยชอบเล่นแล้วก็ขอให้ผมสอนมาโคตรจะเยอะเลยนะครับโอเคอย่างแรกที่เราควรรู้ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเก่งไปในทางกลางเกม late game เพราะงั้นอ่ะตอนต้นเกมเราอาจจะสู้ใครไม่ค่อยได้นะครับเราก็เลยต้องก้มหน้าก้มตาฟาร์มนะครับสำหรับเซตไอเทม rune พลังแฝงเนี่ยผมได้แนะนำข้างหน้าไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างละเอียดแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ย้อนกลับไปฟังกันได้นะครับวิธีการฟาร์มเลยครับเราจับสกิล2มานำเพราะว่าสกิล2เนี่ยไม่ได้บวก damage หรอกนะครับแต่ว่ามัน cooldown น้อยกว่าสกิล1นั่นเองนะครับสกิล2จะเป็นการกระโดดไปข้างหน้าแล้วเพิ่มเกราะให้ Wukong นิดนึงนะครับส่วนสกิล1จะเป็นการหายตัวนะเราสามารถใช้2สกิลนี้ combo กันได้ถ้าจะไปไล่ล่าไล่ฆ่าคนอื่นเช่นเราอยู่ในพุ่มพุ่มหนึ่งแล้วจะย้ายพุ่มถ้าเราวิ่งหายตัวไปเฉยๆอ่ะมันจะหายตัวมันจะหลุดก่อนที่เราจะเข้าพุ่มครับเพราะงั้นเราต้อง combo ในการกดสกิล1แล้วก็วิ่งวิ่งแล้วสกิล2กระโดดเข้าพุ่มไปตอนที่ยังหายตัวนะครับเราจะไม่หลุดจากสถานะหายตัวนะอันนี้ก็คือ trick แรกเลยที่หลายคนไม่รู้แล้วก็แบบเล่นลิงแล้วแบบวิ่งหายตัวเข้าพุ่มแล้วแบบผมก็เห็นหางลิงอ่ะวิ่งออกมาเห็นหางเห็นตะบองอะไรเงี้ยนะครับอ่ะเล่นลิงเนี่ยข้อเสียคือถ้าโดนเวท buff จะเล่นยากมากเกมนี้เราโดนเวท buff นะครับแต่รู้สึกว่าโอเมก้าเขาจะห้าวครับแล้วห้าวไม่ใช่อะไรห้าวแล้วมันดันซวยนะครับ ถามว่าซวยอะไรซวยโดนผมตีติดคิ3ทีเลยนะครับครั้งแรก 1,000 ครั้งที่2 600 ครั้งที่3 400 คือซวยจัดนะครับแล้วกลายเป็นว่าผมได้ค่าโอเมก้า <laughs> นะครับกลายว่าผมได้ค่ามันแล้วผมได้ตังค์แล้วผมดันรวยนะครับอันนี้คือความซวยแรกของมันครับ การเข้าไฟเห็นปะผมหายตัวไปปุ๊บตีนะครับออกจากพุ่มหายตัวตีออกจากพุ่มหายตัวตีจริงๆถ้าเป็น late game อะครับเป็น late game เราสามารถกด skill 1 skill 1แล้วพุ่ง skill 2เข้าพุ่มไปแล้วพอเขาโผล่ปุ๊บตบ1ทีใช้ skill 2ตบปุ๊บนะครับ skill 1มันยัง cooldown อยู่เราเปิด ulti เสร็จ ulti อ่ะจะรี cooldown skill 1 skill 2ถูกไหมนะครับเราจะใช้ skill 1ตบ skill 2ตบหรือว่าใช้ skill 2กระโดดหนีออกมา skill 1หายตัว skill 1หายตัว skill 2หนีออกมาก็ได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่าจังหวะนั้นหน้างานเราจะทำยังไงมากกว่าเนาะโอเคเล่น Wukong อย่างแรกที่ผมบอกไปเนาะเราต้องฟาร์มครับฟาร์มยับยับเลยครับแล้วก็การออกของคิคลิปที่แล้วผมแนะนำออกของคิ 100% ใช่ไหมสำหรับคลิปนี้ครับผมขอตั้งชื่อไว้ว่าถ้าเขาจะคินะครับออกคิชิ้นเดียวเขาก็คินะครับเพราะงั้นผมจะไม่พึ่งดวงอะไรมากนะครับผมถือว่าถ้าเขาจะคิอยู่เฉยๆเขาก็คินะครับเราไม่จำเป็นต้องไปเขาเรียกว่าไม่จำเป็นต้องไปขวนขวายอะไรมากมาย ตีไปเนี่ยเห็นไหมจะคิมันก็คินะครับไม่จำเป็นต้องถุงมือ4ชิ้น2ชิ้นก็คลินะครับคลิยับยับนะครับบอกเลยว่าคลิยับยับคลิไม่พักแล้วรักไม่ล่ะนะฮะไปคลิต่อไปนะครับคลิต่อไปฟาร์มไปต้นเกมฟาร์มไปไม่ต้องทำอะไรมากนะครับดวงเรามาดวงเรามานะครับ Wukong เป็นตัวละครที่เก่งมากถ้าตีติดคินะครับทั้งนี้ทั้งนั้นหลายคนคงถามหลายคนถามมาเยอะมากแหละว่าพี่ทำไมแข่งไม่เห็น Wukong เลยทำไมไม่เห็น Wukong ในแข่งเลยคือทุกคนเข้าใจไหมว่า Wukong อ่ะถ้าจะให้เล่นของที่แรงที่สุดอ่ะมันออกคิอย่างมากก็2ชิ้นคือดาบคิกับสลิกสติงครับนอกนั้นคือต้องออกไปเร่ง damage แล้วพอเร่ง damage ปุ๊บอะนะครับมันจะอัตราคิไม่ถึง 100% หลังจากอัตราคิไม่ถึง 100% เสร็จปุ๊บนะครับถ้ามันมีดวงอะตบติดทีนี้แบบบินหายตายแน่นอนแต่ถ้าดวงดันซวยล่ะครับทุกคนถ้าดวงซวยแล้วตีไม่ติดคีในจังหวะที่สำคัญอะแพ้เลยนะเพราะงั้นคนในแข่งก็เลยไม่หยิบไปแข่งนะครับอันนี้ก็คือสาเหตุว่าทำไมไม่หยิบไปแข่ง Wukong 1เลยมัน late game 2เลยคือมันใช้ดวงแบบเนี้ยเนี่ยคือถ้ามันตีติดคี2ทีเมื่อกี้ตายไปแล้วถูกไหมแต่ว่าพอตีไม่ติดปุ๊บก็กลายเป็นว่าแห้งแล้วถ้าเมื่อกี้ผมตีไม่ติดคีอีกก็คือแห้งกว่าเดิมนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับเราไม่ได้เป็นนักแข่งเราไม่ได้อะไรครับเราเล่นลิงเพื่อความสนุกสนานและบันเทิงใจของเราเองเพราะงั้นตีไปเถอะนะครับตีไปเถอะยิ่งลุ้นดวงยิ่งดีฮะ เล่นไปเลยเนี่ยเล่นไปเลยลิงเนี่ยวันไหนถ้าจะสุ่มกาชาไปเล่นลิงให้มันตีติดคีบ่อยๆแล้วสุ่มเชื่อผม <laughs> work นะครับ work ว่าดวงมาว่าดวงมา ออกของคีสัก2ชิ้นแล้วก็ไปตีนะครับถ้าตีติดบ่อยๆก็ไปสุ่มกาชาได้เลยนะครับเชื่อผม work ชัวร์ <laughs> หรือเปล่าวะฟาร์มไปเรื่อยครับตอนต้นเกม skill 2ตี1ที skill 1ตี1ที ulti ตี1ทีแล้วก็กดหายตัววิ่งหนีนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ การทำ combo อาจจะ skill 2ตี skill 1ตี ulti ตีหรือว่ารอเขาวิ่งเข้าพุ่มมานะครับจังหวะที่รออยู่ในพุ่มเนี่ยเราก็กด skill 2รอนะครับเพราะ skill 2เนี่ยมันอยู่นาน passive มันอยู่ประมาณกี่วิผมจำไม่ค่อยได้น่าจะประมาณ3วิ passive มันนะครับ skill 2กดเห็นปะมี cooldown 5วิถ้าเรากด skill 2ปุ๊บ cooldown เราเหลือ3วิแล้วอีกฝ่ายกระโดดเดินเข้าพุ่มมันเนี่ยแล้วก็ตบ skill 2 1ทีนะครับตบ1ทีปุ๊บได้ damage ละ stun 1ทีตบอีก1ครั้ง skill 2รีตบ skill 2อีกแล้วใช้ skill 1หายตัวแล้วใช้ ulti หายตัวนี่ทำอะไรเราไม่ได้เลยฮะบอกเลย ดู damage เราดินะครับคือเกมนี้เราดวงมาด้วยนะครับเรียกว่าดวงมารัวๆฮะตีติดขี้รัวๆขี้ไม่พักแล้วรักไม่ละเนี่ยตีไปครับ จริงๆ Wukong อ่ะถ้าจะเล่นให้ damage แรงที่สุดนะคือออกดาบคีชิ้นเดียวครับหลายคนงงเฮ้ยไม่ออก Slick Sting อ่ะพี่คือถ้าดวงจะมานะครับถ้าคุณจะดวงมาจริงๆอ่ะคุณออกดาบคีชิ้นเดียวเว้ย Slick Sting มันไม่ได้บวก damage ครับเพราะงั้นการออก Slick Sting ไม่ได้ช่วยเพิ่ม damage นะแต่การออก Oni Arm ออกดาบ Broken Spear ออกดาบแดงอะไรพวกนี้จะเพิ่ม damage ให้เราแต่มันจะอาจไม่มีดวงตีติดคีอะดิมันจะซวยไปอะดินะครับ ตีฮะตี skill หนีประมาณนี้นะครับประมาณนี้การเข้า fight แบบเขายืนอยู่สมมุติว่าเขายืนอยู่ไกลๆใช่ป่ะแล้วเราอยากเข้า fight นะครับวิธีที่เราทำได้คือแบบเราอาจจะหายตัวเข้าไปแล้วใช้ skill 2แล้วก็โดดตบแล้วใช้ ulti แล้วก็ตบเขาอาจจะตายนะครับถ้าเป็นพวกบางๆเนาะอันนี้ก็คือ combo ตอน late game เนี่ยเราจะดักที่พุ่มนะครับจะสังเกตว่าลิงอ่ะมันจะดักพุ่มเก่งแล้วรอให้คนวิ่งมารอให้คนเดินมาเราอ่านเกมว่าตบปุ๊บ skill 1ปุ๊บ ulti ปุ๊บวิ่งละ <laughs> เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือ combo ของเรานั่นเองนะครับว่า combo ของเราเนี่ยทำยังไงแต่ว่าส่วนมากที่ผมจะแนะนำได้เนี่ยคือ combo ให้ตายคำนวณเลย combo ไงให้ตายถ้าตอน late game เนี่ยคิกซี่เนี่ยแค่ใช้ skill 2 skill 2ตี1ที skill 1ตี1ทีก็ตายแล้วนะครับแต่กับบางตัวที่แบบพิ้วๆหน่อย เช่นสลิมเนี้ยนะครับอาจจะ skill 2รอเขาเข้าพุ่มมาปุ๊บตบเขา1ทีปุ๊บแชนตีเลยนะครับมันจะได้ติด stun แล้วก็ตบอีก1ทีแล้วใช้ skill 1ย้ำอีก1ทีแล้วมันไม่ตายนะครับประมาณนี้แล้วก็ลิงเนี่ยผมแนะนำว่าออกเป็น rune Spirit จะดีกว่า Assassinate นะครับต่อให้ Assassinate จะบวก damage ให้นิดนึงก็เถอะแต่ว่าสปิริตจะช่วยเราตีได้เร็วกว่าพอตีได้เร็วกว่าโอกาสในการออก damage เนี่ยมันจะเยอะกว่าแต่ว่า damage มันจะน้อยกว่าแต่คิดดูครับตี1ครั้งนะครับตี1ครั้งได้ damage 3,500กับตี2ครั้ง damage ครั้งละ 3,000 แต่ว่าตีในระยะเวลาเดียวกันเนี่ยได้ 6,000 ผมว่า 6,000 คุ้มกว่านะก็เลยเอาเป็นสปิริตแล้วกันนะครับ <coughs> ฟาร์มไหมฮะตัวเราฟาร์มไปเรื่อยๆพอมีของคิ2ชิ้นน่ะเริ่มแรงละพอมีของคิรวมของทั้งหมด4ชิ้นน่ะเริ่มแรงละพอมีของ5ชิ้นปุ๊บโหดเลยเห็นไหมเวลาผมเข้า fight เนี่ยเขาจะมองไม่เห็นผมนะครับถ้าดูดีๆเขาจะมองไม่เห็นผมนะจังหวะที่ผมเข้าอ่ะผมใช้ skill 2ถูกไหมผมใช้ skill 2ปุ๊บ ผมใช้ skill 1หายตัวไปก่อนแล้วผมพุ่ง skill 2เข้าไปในพุ่มจังหวะที่ผมเข้าพุ่มอ่ะเขาก็ไม่เห็นครับว่าผมมาเขาก็เลยกล้าเล่นพอเขากล้าเล่นปุ๊บเขาก็เละนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคการเข้า fight ของท่านมหาเทพลิงใน patch ปัจจุบันนะครับ หายตัวปุ๊บอ่ะทีนี้แม่งไม่เห็นละนะครับทีนี้แม่งไม่เห็นแล้วว่ามีผมอยู่ตรงนี้เห็นปะมันก็ตายนะครับวิธีการเข้าของเราอ่ะคือเราต้องเข้าให้เป็นเว้ยบางคนแบบเดินเข้าพุ่มให้เขารู้ก็เละดินะครับการเล่นลิงเนี่ยเข้าพุ่มสำคัญมากเราจะหายตัวเข้าพุ่มไม่ให้เขารู้ว่าเราอยู่พุ่มไหนเขาจะหลอนเองนะครับพอเขาหลอนเองแล้วเดินเดินอยู่แม่งก็เปิด map มั่วเดินเดินเห็นพุ่มก็เปิด map แล้วกลัวลิงถ้าลิงไม่โผล่ map ประมาณนี้นะครับเราก็ไปฟาร์มเดินฟาร์มอะไรของเราไปนะครับก็เป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ผมชอบมากๆตอนนี้นะเล่นแบกคนดูก็รู้สึกว่ามันแบกได้ดีนะแบก50ดาวแบก60ดาวก็สนุกดีนะครับแต่ว่าถ้าแพ้ fight อะนะครับหรือว่าถ้าโดนป่วนตอนต้นเกมอะมันจะเล่นยากเนี่ยสังเกตว่าเวลาผมเข้าไปผมหายตัวเข้าไปเสมอนะครับผมจะหายตัววิ่งเข้าไปเช็คก่อนตลอดเวลานะครับ หายตัวปุ๊บอ่ะมันไม่เห็นละเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้การเข้าของเรามันจะแบบเข้าแบบหลบๆซ่อนๆหลบๆซ่อนๆนะครับมันจะไม่ใช่ตัวละครที่แบบ โหวิ่งเข้าไปอย่างสง่าผ่าเผยให้เขาเห็นไม่ใช่นะครับสำหรับคนที่เล่นลิงแล้วแบบวิ่งไปให้เขาเห็นอย่างสง่าผ่าเผยคือมึงเล่นผิดวิธีแล้ว <laughs> นะครับคุณเล่นผิดวิธีแล้วนะครับคุณควรที่จะเปลี่ยนวิธีนะครับ อาจจะไปเล่นเป็น แอบในพุ่มหรือว่าอะไรพวกเนี้ยนะครับใช้ skill ตามที่ผมบอกเนี่ยมันจะน่ากลัวกว่าเยอะเลยน่ากลัวกว่าลิงที่แบบเดินโทงๆเข้าไปให้เขาเห็นแล้วเขาก็วิ่งหนีอะไรเงี้ยนะครับมันจะฆ่าไม่ค่อยได้ถ้าเล่นลิงสายเผยตัวนะครับการเล่นลิงมันก็คล้ายๆกับการเล่นพวกคิวเลนอะไรพวกนี้แหละนะครับคือต้องออกมาจากมุมมืดแล้วก็เร่ง damage ไปเลยแบบตุ้มเดียวหายนะครับแต่สำหรับลิงกับคิวเลนผมชอบลิงมากกว่านะใน patch นี้ผมรู้สึกว่ามันเล่นแล้วถ้ามันเกิดอ่ะมันโหดกว่าคิวเลนอีกคือมันดักตบได้หมดเลยนะครับคิวเลนมันยังมีแบบเขาเรียกว่า gap ความห่างของ damage อยู่บางทีแบบต่างกัน 2-3 เวลเนี่ยฆ่าไม่ตายนะครับแต่ลิงเนี่ยโอ้โห <laughs> โอ้โหถ้าของนำนะเวลเท่ากันแม่งก็ตายครับ พยายามครับค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเนี่ยแล้วเวลาเราเปิด ulti ปุ๊บเราสามารถหายตัวได้อีกทีนึงนะแต่หายตัวของการเปิด ulti ของลิงเนี่ยนะครับมันจะไม่ทำให้ passive ติดนั่นเองนะครับ skill 1 skill 2 ulti ทำให้ passive ติดแต่การเปิด skill การใช้ ulti อ่ะการใช้ ulti ของลิงอ่ะนะครับมันไม่ได้ทำให้ มันไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมึนละผมมึนละการใช้ ulti ของลิงนะครับทำให้ skill passive เด้งแต่การกดหายตัวใน ulti ของลิงอ่ะไม่ทำให้ passive เด้งโอเคนะ <laughs> พูดแล้วเบอร์เองพูดเองแล้วมึนเองอะไรครับเนี่ย ฟาร์มไปฟาร์มไปต่อฟาร์มตะมุตะมิ ประมาณนี้นะครับการเข้า fight การไล่ฆ่าการเดินเกมของลิงนะครับ คือถามว่าตัวละครมันเก่งไหมผมถ้าบอกแบบไม่มีอคตินะเก่งแต่ถ้ามองแบบมีอคติคือตัวมันต้องใช้ดวงครับถ้าเราไม่มีดวงเราจะทำอะไรไม่ได้เลยถูกไหมนะครับถ้าเราไม่มีดวงเราทำอะไรไม่ได้แน่นอนไม่มีดวงตีไม่ติดคิโอกาสการออกคิ 98% มันไม่ติดก็มีให้เห็นอยู่ <laughs> นะครับก็มีให้เห็นอยู่จังหวะนี้เราพลาดละตายแล้วนะครับคือตัวละครของเราอะ มันเป็นตัวละครที่อย่าไปให้เขาเห็นตัวก่อนนะครับควรที่จะฟาร์มก่อนฟาร์มหาตังฟาร์มหาของไปก่อนนะครับแล้วถ้าฆ่าเขาได้ค่อยหายตัว skill หนึ่ง skill หนึ่งหายตัว skill 2เข้าพุ่มโยกไปแล้วรอเขาวิ่งมาแล้วตบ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 ฆ่าเขาอันนี้คือวิถีของ Wukong นะครับแต่การที่เราวิ่งเข้าไปเขาเห็นตัวแบบเมื่อกี้นะครับผมก็ตายตามระเบียบนะครับก็ถือว่าพลาดไปเนาะ เฮ้ยฟาร์มไปครับตัวเราฟาร์ม late game ก็โหดแล้วเนี่ยจังหวะเนี่ยโหดจัดๆเลยเนี่ยนะครับ10 นาทีของตันแล้วก็สามารถที่จะไปเร่งจบเกมได้แล้วนะในจังหวะนี้นะครับ ก็ไปหาตังหาของอะไรก่อนก็ได้ในส่วนตอน late game เนี่ยรองเท้าเนี่ยเราสามารถขายทิ้งไปออกเป็นเกาะเกิดหรือว่าไปออกเป็นดาบแดงแทนเกาะเกิดอะไรก็ได้นะครับรองเท้าขายได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าจะวิ่งเข้า fight แบบที่ step ที่ผมแนะนำอ่ะเราต้องออกรองเท้านี้เว้ยจะได้แบบไปไล่ฆ่าเขาได้นะครับการออกรองเท้านี่หลายคนถามว่าเฮ้ยพี่มันไม่กันซีซีดิมันกันซีซีนะถ้าเราตีแล้วติดคินะครับก็คือลุ้นดวงอีกลุ้นดวงประมาณ 77% นะครับเล่นสายนี้ถ้าของครบตามผมนะครับน่าจะอัตราคิ 78-77% ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าตี1ครั้งตี2ครั้งยังไงก็ต้องติดคิสักครั้งอะนะครับ เนี่ยวิ่งยั่วๆวิ่งยั่วๆบางทีถ้าเรารู้ว่าเขาอยู่ในพุ่มเราก็ไปยั่วไปอะไรเขาก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเวลาเราเข้าพุ่มเขาจะไม่เห็นเราจะหายตัวเข้าพุ่มครับทุกคน เราจะหายตัวเข้าพุ่มและหายตัวไปฆ่าเขา หายตัวนะครับเวลาจะวิ่งขึ้นบ้านอะไรเงี้ยนะครับเราพยายามยืนแอบอยู่ในมุมที่แบบเป็นจุดฟ็อกหรือว่าจุดที่อีกฝ่ายจะเห็นเป็นแมปมืดนะครับหรือว่ามองไม่เห็นเราเราจะยืนหลบอยู่แถวนั้นนะแล้วพอเขาพลาดนะครับพอเขาแบบเดินพลาดออกมาจากจุดที่เขาคิดว่าเฮ้ยมันไม่มีลิงหรอกเราก็ใช้ skill 1หายตัวเข้าไปแล้วกระโดด skill 2ตามไปให้วิ่งเร็วๆนะครับพร้อมกับ boots ของรองเท้า Hermes Select ของเราเนี่ยมันจะวิ่งไปแบบโคตรเร็วเลยแล้วก็แบบตบหัวเขาหนึ่งทีปุ๊บเปิด ulti ฟันหนึ่งทีปุ๊บใช้ skill 1เอ้ยใช้ skill ulti ครั้งที่2หรือว่าหายตัวน่ะหนีออกมาแล้วกดหายตัวครั้งที่1อีกหายไปนะครับคือแม่งมี2หายตัวผมเรียกไม่ถูกจริงๆคือจะบอกว่าใช้หายตัวหนีไปแล้วหายตัวอีกทีก็ไม่ได้ใช้หายตัว ulti แล้วก็ใช้หายตัวธรรมดา ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เวลาผมเข้าเนี่ยปุ๊บตรงเนี้ยเขาไม่เห็นผมละผมวิ่งวิ่งปุ๊บตบป้าบถอยมาเห็นปะเขาจะไม่เห็นนะครับพยายามอย่าวิ่งให้เขาเห็นนะครับพยายามเล่นให้เป็นคิวเลนนะครับหายตัวปุ๊บกระโดดป้าบตบป้าบป้าบป้าบประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการเปิดไฟแบบสมบูรณ์แล้วนะครับเรียบร้อยถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้เดี๋ยวไงขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกัน พรุ่งนี้นะครับหรือว่าเจอกันในไลฟ์ตอนเช้าก็ได้นะครับประมาณ 9 โมง 10 โมงนะวันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ